แดกตัวพันได้เลยตัว500มันฟัดกับตัวพันได้ใช่ไหม มีคนเมนเยอะอะไรพวกนี้มันถกเถียงกันมานานแล้วระหว่าง2จังหวะ500ซีซีกับตัวพัน
ตัว500แดกตัวพันสบาย
จัวต่อจัวเครื่องต่อเครื่องนี่แดกเลยนะครับ
Honda มี4ท่อนะฮะ ปกติมันต้องสูบเดียวไม่ใช่หรอ
นี่4ท่อ4จังหวะ500ซีซีของแท้
4จังหวะ เอาใหม่เอาใหม่4ท่อนะ4 ท่อ 2 4ท่อ2จังหวะ
4 ท่อ2จังหวะ <laughs>
500ซีซีเลย ถึง 500จริงเหรอ
ใช่
ว่าคาบูนี่ยังไงอะ4คาบูเดี๋ยวก่อนนะ
คาบูก็มี4ตัว
ฮึบ
1ตัว 2ตัว
1 2แล้วก็ตรงไหนอีก
แล้วก็ฝั่งนี้
ฮันแน่
1ตัว2ตัวตัวนี้เป็นกอง
อ๋อเป็นกลอง
ใช่กองอากาศ
เฮ้ยโคตรเท่
ของทั่วๆไปแหละซื้อมาใส่ไว้ก่อน
แล้วการไว้เสื้อสูบเขานี่ยังไงนะ นี่เหรอ ข้างล่าง2ใช่ไหม
ข้างล่าง2บน2
เป็น4
ใช่ครับการทำงานมันจะเป็นทำเป็นคู่
ยังไง
ขึ้น1กับ1กับ 3 1กับ3แล้วก็ลงแล้วก็2กับ4ขึ้น
ครับ
คนที่ทำขึ้นมาเป็น500 500เขาเรียกว่า NSR 500 Replica ก็คือเป็นตัวเลียนแบบว่าตัวจำลองเนี่ยที่ไม่ใช่ตัว GP เนี่ย มาจะหาโครงขึ้นมาทำเอง
เข้าใจละ
หาโครงที่มันใกล้เคียงแล้วก็ทำถังทำน้ำมันทำล้อทำอะไรทุกอย่างให้เหมือนเอง
เข้าใจละ อันนี้ขอถามหน่อยบางคนอย่างที่เคยหลายๆคนน่าจะทราบดีนะว่าตัว500มันฟัดกับตัวพันได้ใช่ไหมแบบว่าแดกตัวพันได้เลยใช่ไหมพูดถูกไหมไม่ก็คือมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีคนเมนเยอะอะไรพวกนี้มันถกเถียงกันมานานแล้วระหว่าง2จังหวะ500ซีซีกับตัวพันเขาบอกว่า2จังหวะ500นี่แดกตัวพันได้พูดถูกไหม
ถ้าเป็น NSR 500 GP อ่ะ
ได้
ได้
ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าก่อนนี้เขามีแข่งขันกันเรื่องปกติ
ครับ
ตัวหน้าแรงม้าเยอะก็คือตัวพันอ่ะตัวพันสมัยนั้นนะ
อ่า อ่า อ่า
ไม่ใช่สมัยนี้ก็คือเทียบปี
ใช่ใช่ ในยุคนั้น
ในยุคนั้นยุค 90 อ่ะตัวเนี้ยตัว 500แดกตัวพันสบาย
โอเค
แต่ถ้าสมัยเนี้ย ถ้าเป็น NSR 500 GP เนี่ย
อืม
จะมาแดกตัวพันสมัยเนี้ย ผมว่ามันในสนามอ่ะในสนามที่มีโค้งอะไรอย่างเงี้ย
circuit อ่ะ
ขี่ได้
อ่า
ขี่แบบให้มันสูสีกันอ่ะได้แต่ถ้าขี่ทางตรงออกตัวอะไรอย่างเงี้ยสู้ตัวพันไม่ได้
ครับ โอเคเข้าใจละ แต่ถ้าถามว่าต้นๆเนี่ยมันก็พอฟัดได้เพราะว่าหนึ่งคือน้ำหนักเขาเบา
ต้นได้แต่ปลายหาย
เออถูกต้อง
ต้นได้ปลายไปแดกเลย
ก็ประมาณนี้ ก็ไขข้อข้องใจกับคำว่า500ซีซีแดกบิ๊กไบค์ตัวพันนะครับลองขี่ดีกว่าให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะวันนี้นะ
ฟังเสียงฟังเสียง
ว้าวแน่ว้าวแน่ ร้อนตูดมาก ผมว่าท่อมันออกตูดนะฮะ ไม่กล้าออกเยอะ
มัน ก็ออกไม่ออกธรรมดาไปแล้วต้องซัดไปแบบรอบเนี่ยมันแบบ มันกระตุกกระตุกมันหย่อนหย่อนราคาหย่อนหย่อนมันเหมือนมันหายไปอ่ะ
มันหมายถึงว่าตอนที่ออกใช่ไหม
ใช่เหมือนที่ตอนเกียร์สองเกียร์สามอ่ะมันเหมือน มันสะดุดหายหรือว่าปล่อยผ่อนมันหรืออะไรอย่างอ่ะ
ใช่น่าจะผ่อนแหละเพราะว่าเขาเกียร์ไม่ได้
ใช่เขาเกียร์ไม่ค่อยนี่อะไร
เขาเกียร์ยากพอเขาเกียร์ไม่ได้ผมว่าไม่กล้าเค้นรอบเยอะกลัวมันพัง เป็นไงบ้างหลังขี่ อ่ะพี่ก่อนเจ้าของรถ
ของขี่เหรอ คือ รถมันแรงแรงนะแต่แรงแรงปลายออกมันยังไม่เท่าไหร่มันยังไม่จี๊ดเท่าไหร่
ยังไม่สุดเลย
ยังไม่สุดเท่าไหร่แล้วก็ปลายมันมาเรื่อยๆเลยแต่ถนนมันแบบไปได้อีก
ใช่
อาจจะเป็นที่สเตอร์อาจจะแบบทดให้มันใหญ่ขึ้นอันนี้มันสเตอร์มันเล็ก
อ่า เอาอัตราทดที่สูงขึ้น
ให้
นะฮะ
เพิ่มเดี๋ยวเพิ่มสเตอร์หลังแล้วก็เดี๋ยวเรามา test ใหม่
แต่โดยส่วนตัวผมมันต่างจากรถสูบเดียวแล้วก็2สูบ
อืม
สูบเดียวอย่างเช่น KR มันก็จะจี๊ดจ๊าดเร้าใจกันละ2 สูบ2สูบอย่างไอ้ด้าน250ที่เราขี่กันก็
แรง ดูเบา
จิกแบบหนึ่ง
ดูเบาขึ้นไว
ล่องๆใช่ขึ้นไวแต่เนี้ย มันจะมาหนักๆในช่วงกลางแล้วก็ปลาย
อืม
อันนี้เท่าที่ลองนะพี่นะ
ปลาย ปลายไหลเรื่อยๆปลายมาเรื่อยๆเลย
ปลาย ผมว่าปลายไหลน่ากลัวแบบมันจะมาเรื่อยๆไม่หมดมันมาแบบไม่หมดทางหมดก่อน ซึ่งระยะสนามที่เราขี่ 1,600 เมตร
อืม
ทางไม่พอ สิ่งที่ต้องแก้คือสเตอร์
ไป สเตอร์
ปรับอัตราทดใหม่ใช่ใช่ใช่
สเตอร์ให้ใหญ่ขึ้น
ก็ฝากไว้ด้วยนะฮะผลงานนะฮะ NSR 500 นะครับติดตามได้ที่ไหนพี่
ช่อง search ตั้มหล่อเลยเท่
อ่าฮะเจอเลย
ทุกช่องเจอหมดเลย
ทุกช่องทาง
TikTok Facebook
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
เจอแน่นอน
แล้วก็ฝากติดตามคันใหม่ เดี๋ยวคันนี้เป็น prototype ก็คือทำแล้วให้วิ่งได้
ครับ
แต่คันใหม่จะทำสวยกว่าเดิมจะให้เหมือน
ได้
SR 500 GP เลย
original เลย
original เลย
โอเคจะ body ใหญ่กว่านี้แน่นอน
ตัวที่ใหญ่กว่านี้ frame ใหญ่ขึ้น
ล้อ
ล้อใหญ่ขึ้นเบรกดีขึ้น
เบรก
ระบบดีขึ้นทุกอย่าง
โอเคฮะ
แต่รอเก็บตังค์ก่อน
ให้มันรองรับกับ 500 ซีซี 2 จังหวะ 4 สูบคันนี้
อ่ะ
ก็วันนี้นะฮะ รอติดตามผลงานคลิปต่อไปวันนี้สนุกมากร้อนด้วยกลัวฝนตกด้วยโอเคพี่นับไปนะ
ว่า